ท่านผู้ชมโปรดทราบ ขณะนี้เรากำลังจะพาท่านออกจากคอมฟอร์ตโซน พาไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ เริ่มจากที่ใกล้ๆในเมือง จนไปสู่ทะเลและภูเขา เพราะถ้าคุณอยากลุย ต้อง Ma Journey และแล้วเราก็มาถึงที่ชุมชนตลาดน้อย ได้ยินมาว่า ที่นี่เป็นชุมชนคนจีนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในย่านเจริญกรุง ใกล้ๆเยาวราชนี่เอง เราเริ่มต้นเดินเข้ามาในซอยเจริญกรุง 22 ที่นี่ถือเป็นแหล่งค้าขายอะไหล่รถยนต์ที่เก่าแก่ ในแต่ละซอยก็จะมีอะไหล่พวกนี้วางอยู่เต็มข้างทาง ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกตาสำหรับพวกเรา ช่วงที่เราไปเป็นช่วงตรุษจีนพอดี เราก็เลยถือโอกาสมาไหว้เจ้า ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกัน เรามาแนะนำตัวกันดีกว่า นี่หนูนา สายมูชอบเสี่ยงเซียมซี ส่วนเราตาต้า เพื่อนซีพร้อมลุย ไปไหนไปกัน และพวกเราก็ได้มาที่ซอยเจริญกรุง 32 มาถ่ายรูปกราฟฟิตี้หรือ street wall art ที่มีให้เห็นอยู่ทั้งซอยเลย
เราอยู่ที่เจริญกรุง
ที่นี่ของกินเยอะมาก เรียกว่าเป็นทริปกินเลยก็ได้ เพราะทั้งสตรีทฟู้ดหรือร้านอาหาร พวกเราก็แวะกินตลอดทาง สำหรับคนที่ชอบนั่งชิล ที่นี่มีร้านให้เลือกหลายสไตล์มาก ไม่ว่าจะเป็น คาเฟ่สายมินิมอลที่ยังคงโครงสร้างสไตล์จีนโบราณ บ้านสไตล์จีนโบราณที่มีสระว่ายน้ำตั้งอยู่กลางบ้าน เปิดเป็นคาเฟ่ถ่ายรูปและเดินดูรอบๆตัวบ้านได้ด้วยนะ
ตาต้าลองชิม มันแบบ เปรี้ยวอยู่นะ กล้ามสั่นเลย
เมื่อกี้ผมกินบวยแล้วผมมากินส้ม ผมตายอะ ร้านกาแฟกึ่งร้านอาหารที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่นี่บรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับมานั่งชิลกับเพื่อนๆ หรือจะมานั่งชมวิวริมแม่น้ำ นั่งคิดอะไรเพลินๆ เหมือนที่พวกเรากำลังทำอยู่ตอนนี้ จริงๆ แล้วที่พวกเรามาตลาดน้อยตอนแรก พวกเราแค่อยากออกไปเที่ยวข้างนอก มาพักผ่อนกับเพื่อนๆ หาของกินอร่อยๆ มาถ่ายรูป สร้างคอนเทนต์อัพลงโซเชียล แต่พอเราได้ใช้เวลาอยู่กับที่นี่มาสักพัก เดินไปรอบๆ ยิ่งเราเดินลึกเข้าไปในซอย เรากลับได้อะไรมากกว่าที่คิด เราได้เห็นความมีชีวิตชีวาของชุมชนย่านนี้ บรรยากาศรอบๆ มีความเรียบง่าย เป็นกันเอง เวลาที่เราได้เข้าไปคุยกับเขา เราสัมผัสได้ถึงความน่ารักของคนที่นี่
ถ้าจะไหว้ศาลเจ้าทุกๆศาลเจ้านะ
ซึ่งเราไม่คิดมาก่อนเลยว่า มิตรภาพดีๆที่เราได้รับระหว่างทาง สามารถทำให้เรามีความสุขได้มากขนาดนี้ ครั้งนี้เรื่องมันมีอยู่ว่า พวกเราสองคนอยากลองไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมง อยากเห็นเขาจับปลากลางทะเลกันสักครั้ง เราก็เลยหาทะเลใกล้ๆกรุงเทพ สุดท้ายก็มาเจอตำบลบางเสร่นี่แหละ เราว่าขับรถส่วนตัวมาเอง มันก็ดีเหมือนกันนะ ได้ขับไปในที่ที่อยากไป ก็สนุกไปอีกแบบ พอมาถึงท่าเรือ ทุกอย่างที่คิดไว้กลับไม่เป็นแบบนั้น พวกเราอยากลองออกเรือหาปลากับพี่ๆเขา แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะตอนนี้มีกฎระเบียบเยอะแยะมากมาย ทริปประมงของเราก็เลยต้องยกเลิกไป พี่ๆเขาก็เลยแนะนำให้มาที่นี่อีกทีในตอนเช้ามืด เพราะเขาจะเอาปลาที่จับกันได้ มาขายตรงนี้กันสดๆเลย พวกเราตัดสินใจลองเดินรอบๆตัวชุมชนดู สุดท้ายเราก็มาเจอกับชมรมหางเครื่องบางเสร่ อันนี้คือพีคอยู่นะ ไม่คิดว่าจะเจอชมรมหางเครื่องตอนมาเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆด้วยซ้ำ
อยู่แต่แบบนี้ก็ยังแวบใช่แต่พอไปอยู่กลางแต่แวบที่ลูกปัด มันยังแวบอยู่ที่มัน
พอได้มาคุยกับเขาก็คือพีคไปอีก เพราะที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของหางเครื่องที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ
ใส่ง่ายสบายมาก
โชคดีมากที่มาเจอ ได้มาฟังเขาเล่าเรื่องบางเสร่ จากมุมมองคนที่อยู่ที่นี่จริงๆ
บ้านหนูอยู่บางเสร่ไม่เคยเกเรเหลวไหล บ้านพ่อหนูอยู่บางแสน ดินแดนแสนสุขวิไล บ้านลุงหนูก็โดด สิแกเอาดอกกันครูให้สู
ทุกอย่างตอนนี้คือเปิดโลกมาก เราไม่คิดมาก่อนเลยว่า หางเครื่องที่เราเห็นตามเวทีเขาฝึกซ้อมกันจริงจังมากเลยนะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไง แต่ที่นี่เขานับกันเป็นรุ่นๆเลย แต่ละรุ่นก็มีสไตล์แตกต่างกันออกไป ระหว่างที่เราอยู่ที่นี่ เราได้มีโอกาสลองเป็นหางเครื่องบางเสร่ด้วย สนุกมากๆ ไม่คิดว่ามาที่นี่จะได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ พอมาเจอชมรมหางเครื่องโดยบังเอิญ ทำให้เรารู้ว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ถ้าเราไม่ผิดหวังจากเรื่องนี้ เราก็อาจจะไม่ได้เจอชมรมหางเครื่องก็ได้ ขอบคุณเพื่อนร่วมเดินทางจริงๆ ที่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร ก็ช่วยกันแก้ปัญหา จนผ่านมันมาได้ด้วยดี ทริปนี้มีครบทุกรสชาติจริงๆ ทั้งสุขและทุกข์ปนกันไป แต่สุดท้าย เราดีใจนะที่มันเกิดขึ้น
ไอเต่าอ่ะ มันแบบ
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้หรอก
มันเป็นคำที่เรียกว่าแสดงความรักนะเว้ย
อ๋อเต่าเหรอ
เออ
ทุกครั้งที่เรามองย้อนกลับไป ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น สวยงามและน่าจดจำมากขึ้นกว่าเดิม
And then I got
บ๊ายบาย <laughs> ไม่ตามก็ไม่ตาม
สะพานอุตตมานุสรณ์ เจดีย์พุทธคยา วัดวัง
สำหรับพวกเราแล้ว การได้ออกไปเที่ยวไม่ได้เป็นแค่การพักผ่อนเท่านั้น แต่มันคือ การได้ออกไปใช้ชีวิต ได้เห็นโลกที่กว้างขึ้น และได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เราคิดว่าการที่เราเลือกท่องเที่ยวในแบบที่เราไม่คุ้นเคย สามารถพาเราไปเจอสิ่งใหม่ๆ ที่เราอาจคาดไม่ถึงมาก่อนก็ได้ และนี่คือเหตุผลที่เราสองคนทำ Ma Journey การเดินทางครั้งนี้เราไม่คิดว่าจะได้มาที่สังขละบุรี เราก็ใช้โอกาสนี้ลองเที่ยวแบบลุยๆดูบ้าง ครั้งนี้เราเลือกที่จะเดินทางด้วยการนั่งรถไฟ แล้วค่อยเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับที่นู่นแทน ด้วยความที่เรามากันแค่สองคน หนูนาเลยกลายมาเป็นตากล้องประจำทริป ส่วนเรามาเป็นสายกิน ชอบหาของกินไปเรื่อย แต่เห็นแบบนี้เราก็พร้อมลุยเหมือนเดิมนะ จริงๆ แล้ว การเดินทางครั้งนี้มันไม่ง่ายเลย มีเรื่องที่กังวล สับสน หลงทางกันไปบ้าง หลายครั้งมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดี แถมยังมีคนที่นี่คอยให้ความช่วยเหลือ ชวนเราออกไปทำกิจกรรมต่างๆ ได้เปิดหูเปิดตาเห็นสิ่งใหม่ๆ ทำให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราที่นี่ คือมิตรภาพดีๆของคนที่เราพบเจอระหว่างทาง และจะเป็นความทรงจำดีๆที่คงอยู่กับเราตลอดไป
เรียนหนังสืออยู่เหรอคะ
น่ารักมากเลย
ดอกไม้ด้วยแล้ว แบ่งกันพูดได้ว่าแบ่งกันพูด น้องแบ่งไหมแย่ง
ทำไมพี่เขาไม่มีเลยอ่ะ
เต้นให้ดูด้วยนะ
ถึงแม้ว่าเราสามารถหาความสุขได้รอบๆตัว แต่การออกเดินทางไปยังที่ใหม่ๆ พบเจอผู้คน เรียนรู้วัฒนธรรม และได้เห็นวิวที่สุดหูสุดตา มันก็ย่อมดีกว่าการที่เราได้อยู่แต่ในที่เดิมๆ และนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้จากการเดินทางครั้งนี้
เจดีย์พุทธคยา วัดวังวิเวการาม ยามเช้าตักบาตรร่วมกัน ต้องกาเดียพิคีรันเต เจดีย์สามองค์ ข้ามไปยังพญาตองสูมาดูให้รู้ มาเห็นด้วยใจ